เรื่องการสวดมนต์การภาวนานะคะ ถามมาว่าบางวันก็สวดมนต์อย่างเดียว บางวันก็ภาวนาอย่างเดียว ไม่สวดได้ไหม จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ สวดมนต์สักนิดนึงก็ดีค่ะ หลวงพ่อพุธท่านบอกว่า เอาแบบพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแผ่เมตตาเป็นพื้นฐานแค่นี้สองนาทีก็จบละ ส่วนการภาวนานี่หลวงตามหาบัวก็บอกว่าเอาอย่างน้อยๆ คือสักห้านาทีก็ยังดีนะคะ แต่นี้เออถ้าเราเริ่มต้นก่อนภาวนาเราสวดมนต์ก่อนเนี่ย มันก็จะทำจิตคล้ายๆกับว่าจะจะ warm up จะปรับจิตเราเนี่ยการภาวนาเราก็จะดีขึ้น แล้วการภาวนาอย่างเดียวเนี่ยถ้าคุณไปคิดว่าการภาวนาคือการมานั่งขัดสมาธิหลับตา แล้วก็ดูลมหายใจจะพุทโธจะสัมมาอรหังเนี่ยมันจะทำได้น้อย ถ้าใช้หลักการภาวนาที่ ถูกต้องแล้วก็เป็นกลางเนี่ยหลวงพ่อพุธจะให้นิยามว่าการทำจิตให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึกจะเป็นอะไรก็ได้เนี่ย เราทำได้ทุกเวลา คุณมีเวลาคุณค่อยนั่งหลับตาจะดูลมหายใจหรือจะบริกรรมแต่ถ้าไม่มีเวลาไม่เหนื่อยมากไม่ไม่ไม่มานั่งขัดสมาธิหลับตาก็ไม่ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ย ให้คุณทำการงานทุกอย่างด้วยความมีสติรู้ตัวให้ได้มากที่สุดนั่นแหละค่ะคือการภาวนา